อ่ะ ของไม่ออกต้องลองไม่ชื่อรายการไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ต้องลอง
ก็นั่นแหละ มาลองมาลองเล่น deck ใหม่กันนะครับ
พอมันออกก็ต้องเทส
จริงๆไม่งลงคลิปช้ามากนะมาลงวันนี้
ใช่เพราะพี่พี่แบงค์ขี้เกียจ
มือ
หยอก
ไม่มันไม่มันไม่มีเวลา
ใช่ครับ
เหตุผลส่วนตัว
ตัวอะไรตัวเอง
อืมผมเล่นลิงก์นะ น้องจิโน่เล่นคางฮีโร่
โอ้โห มืออย่างนี้ผมมือแชมป์เลยนะเนี่ย แชมป์บอล
เฮ้ย สี่ใบ
เป็นสามใบครับ
เห็น damage วะเห็นแหละ เห็นทุกอย่างเลย เห็นพื้นเลย
ชอบจังเลยสองคุมแล้วก็ชิวเนี่ย มันช็อตแบบสุดยอดมากครับ
โอ้โห
หนังมังกรแท้จริง
นางมา
ไม่ดีแล้ว อันนี้ไม่ดีแล้ว
มีเต่าไหมมีเต่าปะ
เต่าลูก ลูกเต่าใส่พิเศษสองลูกไม่เบิ้ลฮู้ฮู้
เว้ย เจ็ด แปด
เออ เบื่อ
ฉันเริ่มก่อนแซมมันก็
เอาเลยสลัดซาวันกาโด
นีออนเมสยา
คอนโหล
โอ้โห เวนกาม ลอยดูแวนการ์ด เอ็นเถิน มันเด็กไม่ได้แตกเลย
โอ้ยติดกันเปิดห้าหาเกียร์สาม ไม่เจอครับ นี่สูตรพี่แฟรงค์ฟอบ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  ฟอบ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  ได้ทำไม่ถนัดไม่ค่อยได้ทำ
โอ้โห ได้ยินเสียงชักโครกวะ
และหยิบควิกชิล
<laughs>
หนึ่งใบขึ้นมือ และมือเล่นไม่อะไรไม่ได้แล้วก็ต้องไปเทิร์นเลย เพื่อ
โนการ์ดเข้ามาเลย
แล้วทิกเกอร์ไป
เดเมจเทเกอร์เช็ค
มาละ
ดรอ เหลืองอ๋อย เลย ตีเลย
มิด
คิดที่เขา
อ่า
รู้มากพอละ
อันนี้ ไลท์เบอร์เจ็ดหาดิครอส หก เจ็ดไม่เจอครับ
กลับไปเล่น
ย่า
เออคิดก่อนเข้าเลย จะไม่เช็คคิวทิกเกอร์
เอาวัน ผ่านแล้ว
ว้าวสุดยอดเลย ไลท์อันทีโก้เมสยา
เฮ้ย จั่วไรเหรอ
ฟอสทู สกิลสกิลสกิล สบัต เลือกการ์ดจากดรอปโซนสองใบลงมาในสภาพล็อก ไป แท็กไว้ดีกว่า เมสยาโจมตีอันล็อกเลกาสองใบพลังทั้งสองใบพลังเพิ่มหนึ่งหมื่น
กลับไปได้ก็ไปเลยสองได้
สองใบวินได้เช็ค โอ้โหเพิ่งมาจะตายแล้ว ไม่มีอะไรเลย สองหมื่นห้าพันสองคีที่เข้า
อันนี้ขี้เดียวเนาะ
ใช่แล้วสองหมื่น
แต่ว่าเราอยากได้ดันไหมเราก็อยากได้แหละแต่ว่า อันนี้ให้นะ
แต่ว่าไม่เอาดีกว่า สิบห้าไอ้ยี่สิบห้าเท่ากัน
อยากกายอะ
อืม อ่ะไปตีต้องห้อง อ่ะจะเปิดกันล็อก ไปละ
ติด cross
cross
รอทู อะไรเนี่ย สวัสดหนึ่งไว้ ดี เอ็น จากกองเอสโซ เป็น เอส วี อาร์ นะครับ เลือกไปเลย อาจจะมึนๆหน่อย เพราะว่าติคอร์มัน อาร์มันคล้ายๆกัน จะเป็นสีส้ม ก็โซ่ ได้รับชื่อและสกิล Cloudy Tower สวัสดหนึ่งบีท่าบนห้า วูบู
โอ้แรงแรง
โคตรโหดแบทเทิลเลย
อืมไม่ใช่สปิริต
ดี แล้วสิบสามตีแวนเลย
อินเตอร์เซป
โอเคแวนการ์ดโจมตี
ยี่เอ่อสามหก
สามสิบหกครับ
โอ้แรงจุง เป็นโอ้แมวแรง สี่สิบแปดครับตรงไหน พอแล้วนะพี่โน่นะเออ
เราทิกเกอร์เก็บก่อน
โจก่อนไหม
เอ่อจบแล้วกันอ่ะปึ๊บ อยากได้พลังอ่ะเอาพลังมากัน
อืม อัดเป็นพลัง
ชอบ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 ให้แวน
ชอบเลยอันนี้บวก
สกิลของแวนการ์ด อ่าคนที่บอกว่าหมื่นบวกหมื่นห้า ปึ๊บ
ไม่ต้องไปต้องลุกก่อน
บา
เดี๋ยวเดี๋ยวขาดเอากดนั้นก่อนเหรอ
บาโซ เอ้ยไม่ใช่บาโซผมผมกดผิดมันต้องทิ้งสามก่อน
อืม
หมื่นหมื่นหมื่นอ่ะทิ้งสามอันนี้
แต่
ลุกปุ๊บ อันนี้บวกหมื่นห้าครับ
ครับผม
แวนตี้
เข้าเลยครับ
โอ้ย
จะไม่เช็ค
และบาโซ
คีทอทิกเกอร์
ฮึบ อืม อ่ะอันนี้ตีแวน
พีจี
มีได้หนึ่งโบ๊ะอ่ะยี่สิบตีข้าง
ยี่สิบ นะฮะ ให้ให้
ผ่านละ
แต่โร เทคแวน โหไม่มีอะไรให้นี่เลย สบัดหนึ่ง ถ้ามาแบบนี้ก็ เอางี้แล้วกัน ถูกปะถูกแล้ว โอ้ไม่แรงเลย โอเค แวนช่างมัน เรื่องไงดีวะ นั่นแหละครับตรงนี้ดีกว่า หมื่นห้าครับ
ห้าพันเอง
ใช่แล้วเอาไป
อืม คุยแล้วกัน
ล็อก ยี่สิบเอ็ดเอาล็อก
ไหน โอเค
อะล็อกจนหนึ่งอันนี้หัวล็อกจนหนึ่ง
โอเคแวนเข้าครับ
นะ
เข้าเลย
เอาเข้าเลย
ใช่
ไปเลย สองไม่มีอะไรจะตายแล้ว มันจะได้เน่าเนี่ย
เบอร์เซิร์ชดราก้อน
เทค
ดูล็อก
เกือบเปิดแล้ว สี่หมื่น
ไอ้ข้างอะไร
ถ้าอันนี้จะล็อกจะจะบวกพลังจะเป็น สิบแปดสามแปด สี่แปด อันนี้สี่หมื่น
กัดไม่ได้ คิวพังแวน
แพ้จำยอม สี่สิบแปดครับ
อืม พีจี
เอออะล็อกอันนี้มาถูกอะล็อกเข้าหนึ่ง แสดงท็อป ขึ้นมือ
จั่วครับ
ว่าไงว่าไงพีจีนี่หว่า
หนึ่งครับ
โอ้โหเฮ้ย
คาราบาลหนึ่งเก็บนอร์มอน เก็บไว้ด้วย เก็บเป็น คนนี้แล้วกัน ยิงหนึ่งตัว ยิงเป็นเอ่อเก็บสองครับ จากนั้นอ่า
มันยิงแค่สองหรือต่ำกว่านะ
ใช่ครับตัวนี้
ดี
เทคแวน
สามดาเมจจะอาจจะตายเลย
ฟืบหยอก
ชุบ
เอาดีครอสเข้าโซหยอกไป เอาดีเอ็นเข้าโซ โอ้ยเดมนี้จำกัดจังเลยไปเถอะเลยครับ
ขอดูดับหน่อย
ได้เลย ทิกเกอร์เอามาน้อยเกิน
ก็จริงนะ น่าจะได้ตั้งแต่แรกเลย
เอ้ย แปนก่อนสิบสาม
มีเทสก่อนด้วย
ใช่
ห้าพัน
แวนการ์ด ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดเลยเหรอ ยี่สิบเจ็ดได้เดียวส่งได้
บอร์ดทิกเกอร์บอร์ดเดอะทิกเกอร์
อืม ไม่น่าเลย ตีแวน
ไม่ไม่น่าเลยก็ว่า ทิ้งซ้ำไป ทิ้งทิ้งทิ้ง
ไม้กาด
วอล์กมื่นหา
เฮ้ยเออว่ะ
เฮือ
เข้าเลย
แล้วคิดที่คอนตรงนี้หรือเปล่าอ๋อ
อุ้ยเอ้ย
มือกี่ใบครับ
มือสี่ใบ
ทางมาเลย
อืม ไม่เช็ค คิดทอดทิกเกอร์
โอเค
ให้แวนหมด อุ้ย
บาส โซ ปุ๊บแวนการ์ดครับ
เพอร์เฟกต์การ์ด
แล้วที่ลงข้างโบ๊ะไม่ใช่
อืม
แวนการ์ดครับ
เพอร์เฟกต์การ์ด
โอ้ยผ่านแล้ว
โซมีใบใบเดียวโอ้โหเว้ย
มือผมสี่ใบ
โอเค ต้องปิดตานี้สินะ จะไม่กล้าประกาศเลย
ไม่กล้าประกาศเดี๋ยวหลอกเกินอีก
โอ้โห จวดเจ็บมาก เฮ้ยมีอะไรน่าชุบมั้ง นี่มีหนึ่งที่น่าชุบเลย เช็ค นี่ต้องโสอะไรเนี่ย นี่แล้วกันเท่ โอ้แค่นี้จริงเหรอเนี่ยอ่ะตีเลย สองมือหนึ่งล็อก
สองมือหนึ่งเลยเหรอ
ใช่แล้ว
อย่าปล่อยจัง จะสองมือหนึ่งเองอะ
อืม
สามสามไหมลองสามสามก่อน
คริจงสถิตอยู่กับข้า
สามสามสองได้ โอ้หน้าได้เดียวเนี่ย
ไม่มีอะไรโอ้หนาวเลย
ชอบชอบ
เอาจากไหน อืมจากไหน
คิดมีเอ้ยมันก็ไม่ได้คิดนี่นะ
เอาไปตัดไหน
ก็วิธี
มีตัว เอาไปตัดไหนไปตัวไปตัดไหน
สวย
ตัวตัวนี้ ว่า ตัวนี้
อืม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 ต้องตี นี่ตีแวนการ์ดด้วยโอ้โห ไม่แล้วอ่ะตีเดียวไป
โอ้ย
ก็ไม่มีอะไรก็ไม่ต้องหรอก สองคิ
ตีแวนนะ
ตีแวนที่ครับ
ดีคลอส คิ
ผ่านแล้ว มีหรือเปล่า
มันไม่มีอะดิ
สวยไป
สวยอีกแล้วอะ ไม่ชอบเลย
ตอนนี้ก็เครียดเหมือนกันนะไดบอร์ด ไม่มีอะไรให้เล่นเลยครับ อืมใช้คิวไม่ได้ <laughs> มันไม่ใช่เดีย
แต่ลำเข้าโซได้
ได้เหรอคานนะ
คาราบาเข้าโซหนึ่งแล้วก็เลือกดีเอง คอเสร็จ
คุณเลือกอ๋อใช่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 
สกิลขึ้น
โอ้โหเออเพิ่ง แต่เราเซ็ตได้นี่นะ
สวัสดี
อ๋อ
โชว์ท่าเท่ไปหนึ่งทีลองไปเล่นตามดูได้นะครับ
ดี แอคเลยแอคเลยรอเลย
เท่เลยปะ
เท่มาก
อยู่ๆก็เท่ขึ้นมา
เดี๋ยวนี้ก็แอคเลย
ชอบเลย
สรุปเดียนหมด
นี่แบบนี้ แล้วก็สเต็ปเดิมสิบสามตีข้าง
ก็ส่งใบสติข้าง
อืม แวนการ์ดจะมี
เออว่ามันมีแผน ยี่ยี่สิบสามต่อยี่สิบเอ็ดป่ะ ได้เดียว ออกอยู่แล้วแหละมันทรงอ่ะ
พลังแวนการ์ดจั่วการ์ดหนึ่งใบ
อืม
ยู
แบบเราหิวมั่งดิสองใบ
ได้เลย
อืม หาเลย จบ สุดยอด เอ้ยนั่นแหละฮะ ตามสภาพ
ตามสภาพ
อืม เละ เป็นโจ๊ก
ครับผม
อืม
ตามนั้น
ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีครับ
ครับ